กูเกิดกูเกิดในเมืองไม่ได้ว่ะสินตอนนี้กูเป็นตอนนี้กูเป็นติดค่าหัวอยู่เอองั้นมึงมาเกิดอันที่สี่แล้วกันของมึงอ่ะ เฮ้ยไง ว้าว มิสเตอร์โรดแมนด้วย
แน่นอน
เออเออมึงมึงเปลี่ยนมึงมึงอันนี้ก่อนกดตัวที
แป๊บนึง โคตรแหลกเลย
กดตัวทีกดตัวที
กดตัวที
ตัวที ไปแต่งชุดซะเกมนี้เรามีเรามีรถเป็นเรามีรถซูเปอร์คาร์หลายแบบเว้ย รถซูเปอร์คาร์ที่มีสี่ขา
ซุปเปอร์คาร์สี่ขา
ซูเปอร์คาร์ที่มีสี่ขา
อ๋อ มาไอ้เหี้ยนี่ พากูหลอน
มึงอยากไปล่าตัวอะไรสินเดี๋ยวกูพาไป
เอาให้กูเล่นเกมเชี่ยนี่รู้เรื่องก่อน
มี เอาเป็นว่าเกมนี้มันเป็นเกมของดินแดนที่เอ่อที่เอ่อมันเป็นดินแดนคาวบอยแหละ คือเกมนี้จะมีมีสองฝ่ายแบบถ้าเล่นเซิร์ฟรวมก็จะแบบมีคนดี ไปไล่จับโจรเอาค่าหัวหรือไม่ก็เป็นคนชั่วไปไล่ปล้นธนาคารปล้นรถไฟเหมือนกูตอนเนี้ยแล้วก็ไปแบบ ยิงคนอื่นไปฆ่าคนอื่นขโมยตังค์คนอื่นกระทืบคนอื่นซ้ำโยนระเบิดเข้าบ้านคนอื่น ไม่ก็อะไรประมาณนั้นแหละแล้วทีนี้มันก็สามารถเอาตังค์ไปซื้อปืนเพิ่มเติมได้ไปล่าสัตว์ได้
อืม
เกมนี้เป็นเกมทำหาอะไรก็ได้ขอแค่มีตังค์ กูเอาเงินไปส่งที่ค่ายโจรก่อน ส่งเงินที่ไหนวะเนี่ย
This is so lag dude.
สถานเงิน
This is so lag.
ไอ้มันแมปใหญ่ไง คือ ปรับภาพสักสองก็พอละปรับภาพสักสองมันก็ไม่แหลกละ
Yeah ก็กูปรับสองเลย
มึงไม่แหลกแล้วใช่ไหม
ก็ ก็ไม่มากขนาดนั้น แต่ก็แหลกอยู่นิดนึง ไม่นิดอะยี่ยี่สิบ เอฟ พี เอส อะมึงอยู่ไหนนี่
เออกูกำลังเดี๋ยวกูดูกลับไปรับแป๊บนึง กูเอาเงินไปส่งค่ายโจรก่อน
ที่มันเป็นขึ้นตรงสีนั่นเหรอ
ที่ปล้นธนาคารเกมนี้ทำสมจริงอยู่นะก็คือม้าชนวิ่งชนรั้วแม่งก็ล้ม เราไปเดินเหยียบกระบองเพชรแม่งก็เจ็บ
อืม
ตกที่สูงก็เจ็บ ม้าก็มีเหนื่อยยกเว้นม้าดีแล้วที่แม่งไม่ทำสมจริงเกินม้าต้องไปแดกน้ำแดกข้าวอะไรประมาณเนี้ย
กระหายน้ำตายห่า
เออเงินขาดแคลน <laughs> ไปเลี้ยงม้า
ตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชม อ่า ชิบหายแล้วกู
ตามความเรียกร้องของท่านผู้ชมมึงคิดดูอัดเกมนี้แล้วแม่งอัดทั้งอัดทั้งเล่นอ่ะขนาดเล่นยังแหลกอ่ะเออถ้าอัดเฮ้ยนี่เอาเอามาจากไหนเนี่ย
<laughs> กูเท่ไง กูเท่ไง
อะไรวะ อะไรวะ กูขับนะกูขับม้าวนมาตั้งนานไอ้เหี้ย
กูโคตรเท่ไง ว้าย
เอาเอาไอ้สิ
ไอ้เหี้ยแม่
กู กูมาทางมา แนะนำให้ซื้ออุปกรณ์เออมึงตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่
หนึ่งพัน
แนะนำให้มึงซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นก่อนอย่างเช่น เนี่ย เออมึงซื้อกับโจรได้ไหมวะ
ไหนวะ
มึงมึงมึงไม่ใช่โจรมึงไม่ใช่โจรมึงซื้อกับโจรได้ไหม
มันมันขึ้นให้กูซื้ออยู่นะ
มาซื้อแบบหมวดหมู่ special ก่อนแนะนำให้มึงซื้อเชือกแล้วก็ซื้อ lantern
Special เชือกเหรอ เชือก
แล้วก็ซื้อ lantern เชือกมันจะเอาไว้แบบ แบบอย่างเงี้ย
ซื้อซื้อเลยนะ ซื้อเลยนะ
เชือกแล้วก็ซื้อ lantern ยัง
หืม
ยังสินซื้อยัง
ซื้อเออเออกำลังซื้อหนูรอแป๊บนึง
เร็วเร็ว ซื้อเรียบร้อยยัง <laughs> เปลี่ยนคีย์บอร์ด
อะไร มึงปล่อยกูไอ้เหี้ย แป๊บนึงแม่งกูท้อ โคตรพ่อเย็ดแม่มึง อ่ะกูลุกขึ้น โอ้ย กูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเลย
กูเพิ่งมาเนี่ยสัตว์
เล่นเปียโนได้ด้วย
กูยังไม่ได้ซื้อ lantern เลยเหี้ยมืดตึ๊ดถือเลยเชี่ยแหมง มารับกูเลยนะสัตว์
เออเดี๋ยวกูลงไปรับ ได้ได้ได้
ใครอะไรดึงดึงมาวะ
โอ้โหแม่งมืดชิบเป่งเลย
ใครอะไรดึงดึงมาวะ
อะไรดึงดึง
ใน Discord
เจอแล้ว เอซินมาเลสโกขึ้นไปด้านบนกันเถอะ เออสินกูปล่อยมันก็ได้ มา อย่ายิง
กูไม่ไหวละกูแต่เมื่อกี้เลยสัตว์ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เหนือขึ้นมา
ไอ้เหี้ยนี่
อย่าอย่า อย่าขึ้นขึ้นลากูมา กูพาไปซื้อลา มองไม่เห็นส้นตีนเลยเลยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกู โอ้ย ห้าครัวมึงนี่
ลุกลุกลุกกดตัวอีลุก เออ
นานสิบนาที ประมาณ
เดี๋ยวเลิกถึงแล้ว ทีนี้ก็ไปซื้อมา <laughs> ทีนี้มันก็ไปซื้อมาทีนี้มึงมาซื้อ lantern ก่อน นี่ lantern ว้าวแซนเวอร์ชันคาวบอย ไปสำรวจ
Get back to reality. โอ้โอ้อ้าวอ้าว โอ้ย โอ้โหเลือดกูเหลือหนึ่งเลือดกูเหลือหนึ่งช่วยด้วยช่วยช่วยเลือดกูเหลือหนึ่ง ไอ้เหี้ย พ่อมึงตายไอ้สัส พวกมึงเกมกูมันไม่โหลดว่ะมันแขนไม่มีแขนอะตอนนี้แม่งกลายเป็นอะไรวะไอเกมอะไรแบสวินเนตอะที่มันเป็นมันมีตัวคนอะ
ก็จับกู เกมเทสดัมมี่
แต่มันมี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 แค่มืออะมีตัวมีตัวคนแล้วก็มือไม่มีแขนอะ
เออ
เกมนี้
เออ
เดียวกันเนี่ยเอามาซื้อนี่นี่เลยซื้อลาโง่ๆจาก
สี่ สาม สอง
นี่เลยลาโง่ๆไอ้เหี้ย
หนึ่งศูนย์
ลาล่องหน เฮียอะไรเนี่ยตู้คุยเลยจริง
หมดละ
เราสามารถคอสเราสามารถ costume ม้าได้ด้วย
อ้าวไอ้
อะอะไรอ่ะใครยิง
ไอ้ส้นตีนนั่นอะใครวะ มันใช้ไรเฟิล
ใช่ไอ้แฟงไอ้แฟงไม่มีไรเฟิล
ควย ไม่ใช่แฟงไม่ใช่แฟง ไอ้ควยเอ้ย
นี่ต้องมึงเจอไรเฟิลของมึงเจอไรเฟิลของจริงนี่กูไรเฟิลนัดเดียวจอด
ปะ ได้เวลาปะทะ
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
นะ
มาแล้วเพื่อนอยู่ไหน
ยิงแล้วมันหนีมึงยิงแล้วมันหนีเอ้ยนั่นไงนั่นไง
มันปะทะอยู่ปะทะอยู่
สีสีสีอยู่ไหนสีอยู่ไหนมาแล้วมาแล้วสีมาช่วย
นั่งเล็งหัวอยู่เล็งหัว หัวเรียบร้อย
ตายไหม กูว่ามันต้อง spawn อีกแน่ๆเลยระวังระวังมันอาจจะ
sniper sniper rifle
spawn อีก
สปอนหลังสปอนหลังแน่แน่
sniper เลย
เดี๋ยวกูดักเดี๋ยวกูดักเดี๋ยวกูดักเองดักเองดักสปอน
ยืนหนึ่งเอ็ก
กูก็นึกว่าตอนแรกกูนึกว่าอะไรเว้ยแล้วกูแบบพอกดเข้าปุ๊บมีเสียงปืนปุ่มกูนึกว่าแบบเป็นเสียงเอฟเฟกต์เกมแล้วพอกดกูกดปุ่มเรียกอันต่อไปปุ๊บตูมอันต่อไปตูม
เอฟ
สักพักหนึ่งแม่งไปนอนกับพื้นตูม พ่อมึงตาย
เอฟเฟกเกมเป็นไงโคตรเหี้ยเลย
เอฟเฟกต์เกมแม่งตูมตูมกูตายห่าเลยไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้กูพามาดูไอ้หมีเหี้ยนั่นก่อนนะทำไมเดี๋ยวนั้นมัน กระทิงบอกว่า
อีกแล้ว
มันเรียก
เฮ้ยกระทิงกระทิงกระทิง
ลองกระทิงดิ
กระทิงฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายได้ฝั่งซ้ายกระทิงฝั่งซ้าย
ขอลอง sniper ดินัดเดียวตายไหมวะ
ยิงยิงเอ่อตรงกลางมีหมีตรงกลางมีหมีสวย
นัดเดียวร่วงเลยเว้ย
ไอ้ขโมย
ตอนงั้นวันหลังกูมาฟาร์มกระทิงดีกว่า
เออยังวันหลังความกระทิงไม่ง่ายกว่าเยอะเลยอะ
ฟาร์มแล้วแม่งจระเข้ไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ได้แค่ไม่ได้แค่อย่างเดียวเองเหรอเอ้ยไปล่าหมีต่อล่าหมีต่อไหมล่าหมีต่อไหมด้านบนอะ
ที่ทุกคนต้องการความท้าทายใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้ ได้ได้ไปกับมือดีกว่าเดี๋ยว
มันต้องการความท้าทายไหม
เดี๋ยวกูเล็งให้ได้ไปไปกับมือมานี่มานี่ ไอ้สัตว์รอด้วย
มันต้องการความท้าทายไหม
รับด้วยเอาไอ้เหี้ย
นี่ดิสิน เตือนตาหูน้ำเชี่ยอะไรกูไปเอาความท้าทายมาให้มันอยู่ไหนวะ
โอ้โหไม่ท้าทายสินหนีสินหนีหนีหนี อ่าโอเคฮะตอนนี้จะมีคนตายนะฮะรอดู
ที่ไหนวะ
<laughs> ไม่เชื่อกูตอนนี้เดี๋ยวมันจะได้ตายของจริง
เออมันวิ่งเร็วกว่ามันวิ่งเร็วกว่าลากูด้วย
เออเหี้ยล่าสุดมันวิ่งเร็วกว่าลา
นั่นไงเจอแล้วนั่นไงเจอหมีภูแล้วรอดมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ยิงแม่ง โอนเตรียมเจอหมีภู
เออ เออไปดักรอแล้วไอ้เหี้ย
แต่เชี่ย เชี่ยเชี่ย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย
อืมโดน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 
โอ้โห
ไอ้เชี่ยหนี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 
ไอ้เหี้ยหมี
หนี หนี
มันหายไปไหนเอ้ยเอาหายหมี
อยู่หลังมึงอยู่หลังมึง ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เออมันวิ่งเร็วจังวะโอ้โหไม่อะไรตบทุกคนเลย เข้าหัวแม่งไม่ตายร้อยห้าสิบ damage ไม่ตาย อึดมาก
โบ
จับไปหนึ่ง
ตายตายสวย
อ๋อแล้วมันก็ตายคน
ห่วย
ตายเพราะกูเลยเหรอกูยิง
ไอ้สิเป็น เอ็ม วี พี เว้ย
ดีมาก
โคตร
<laughs> อุ้มกูไปที
แม่กูด้วยนะมีคนรีคอมเมนต์มาคอมไปถึงไม่ไงระเบิดละ
<laughs> เออเป็นคอมเมนต์ที่จะทำคอมกูระเบิด
เนี่ยเนี่ยมันต้องใส่แบบเอ่อยังไงวะใส่
แต่แต่อย่างน้อยก็แต่อย่างน้อยก็ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่แล้ววะกูยังไม่เคย
ลิงก์ donate ไว้ใต้คลิป
ชนไอ้ได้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 
เล่นเกมบ้านี่เลย ครับเออกูก็เห็นเหมือนกัน
ถ้าเราจะลองไปหาโคตรเคียมอีกรอบนึง
กูนึกว่าเป็น
ถ้าโคตรไอ้เคียมถ้าโคตรไอ้เคียมมัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เคียมมันเกิดมันจะได้ตังค์เยอะมาก
ว่าบักใจแม่งพากูวาไปเหี้ย
จะจะโคตรได้เคียมหรือตัวเฮี้ยอะไรก็ช่างหัวแม่งแต่กูขอไม่เอาหมีอะกู ไม่อยากยุ่งกับมัน
เฮ้ยกูลุงชอบลุงชอบ
ๆเราเห็นด้วยโดนตบกระเด็นเลย
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี
ใหญ่ๆมันจะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยอันนั้น
เรา
ฝั่ง
ไอ้นั่น
จะล่าตอน
นี้ไม่มี
ไอ้เคียมเป็นปกติ
กลางคืนจริงเหรอวะ
เออเรามีนี่ไงฝั่งนู้นฝั่งฝั่ง
เราไม่ควรจะล่า
เฮ้ย
ฝั่ง
ตอนกลางคืนนะ
ตัวไอ้เฮี้ย
จระเข้
มันจะสร้างเคียม
โอ้โคตรพอมึงกูนึกว่าตัวขวาอะไร ฮะหัวมึง
จระเข้นี่ โดน สินหนีสินหนี
อ่าฝาก
ยิง
มา
ฝาก
มันหา
สินโดนแล้ว
ฝากฝาก
พ่อมึงอ่ะ
อ่ะอ่าอ่
ตายตาย
รถไฟรถไฟก
า เออกู
ระโดดขึ้นรถไฟเลย
เออ
กระโดดขึ้นรถไฟ
แตก
สินปล้นได้นะ ไอ้
เออสินมึงขึ้นรถไฟเออเชียร์กูขึ้นไม่ทัน
เหมือนกูทันอะ
อ๋อสินมึงสินมึงกระโดดขึ้นรถไฟไปเลยเพื่อน
กระโดดพ่อมึงไงเฮียกูอยากให้มึงดูคลิปมากเลยสัส
รถไฟมันจะไปหามึงละตรงสถานี เกิดอะไรขึ้น
กูโดนจระเข้ตัวเฮียเล็กๆนี่มึงเออมึงเดินมาเดินมาเดินมาตรงคลองเออเดินมาตรงคลองเออเดินมาเดินมาเออไอตัวเฮียนั่นแหละ
อืม
เออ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 
ยิง ไอตัวเฮียนั่นแหละ ตาย
เออ
กูไม่
<laughs>
ไม่โอ้ไม่จับ
กูไม่เตือนเลยเว้ยกูไม่เตือนเลย
เหี้ย มันตีกูสองรอบเลยคืออะไรวะ
มาดิ มาดิ มาดิ
ใช่ไหม
แฟงมารับศพกูด้วย
ดีนะเซิร์ฟสองคนเนี่ยมึงรู้ไหมรู้ไหมเซิร์ฟสองคนแม่งโคตรจะ ping Let's go
แป๊บหนึ่ง
ครับ
กูขอไอ้
กูขอ
อะไร
ขึ้นลาใครวะเนี่ยกูเผลอไปกดของขึ้นขี่ลาใครวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้อันนี้น่าป่ะ First Automatic Rifle เอ้ยอยากได้อ่ะเจ็ดพัน แพงจังวะ
โอ้โหเจ็ดพัน
ไอ้เหี้ยแพงเกิน
automatic rifle ของเอ่อครั้งแรก แรกดิ
อ้าวเฮียสปอนมาอย่างนี้เลย ไปไปไหนต่อ
automatic rifle
รับสินไปด้วย
แฟรงค์ เออเออ
รับด้วย
ไปไหนไปไหนไปไหนต่อดี
เรียกไป ตามกูมาไต่เขาลงมาเลยโดดโดดลงเขามาเลย
ไป
ถ้ามันรับ damage อยู่เอ้ยม้าม้าไม่รับ
จำจำไปเลยจำไปเลย
damage
อ่าสุดยอดเลยไอ้สินไอ้สินไอ้สินพากูกรอ
ลงมาเลย ลงมาโดดลงมาเร็วๆไอ้เหี้ยกูรออยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นกูไหมเนี่ย
อ่าไปเองเลยเนี่ย
โดดก็มึงขับลงมาเฉยก็ได้ไม่ไม่ขับไปควบลงมา
เออเอาเอาโอ้โอ้โอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สินมันตายหมด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยังยังยังเอามากูตายเลยสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกท่านกันด้วยนะครับก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนาะก็พอดีว่าช่วงนี้ผมติดงานยุ่งๆแล้วก็ทำอีกช่องหนึ่งอยู่นะแล้วก็หลายเรื่อง <laughs> อย่างที่ว่าไปก็หลังจากนี้ก็ผมก็จะพยายามอัพคลิปลงเรื่อยๆเนาะหลังจากนี้จะไม่ใช่คลิปใหม่นะครับจะเป็นจะเป็นคลิปเก่าคลิปเก่าเฉยๆนะครับผมก็จะเป็นคลิปที่ผมเคยเล่นแล้วก็ดองไว้เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ย ผมและเพื่อนๆจะไม่ค่อยได้เล่นกันสักเท่าไหร่เนาะเนื่องจากมันมีหลายอ่าเรื่องหลายเรื่องเออก็